อีกครั้งหนึ่งนะคะกับไอช่องไอ พ่อใหญ่ไก่กับพ่อใหญ่เบิร์ดเนาะแม่ใหญ่ไก่กับพ่อใหญ่เบิร์ดเอาว่าผิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะว่างเว้นจากการขายของแล้วกับส่วนเดียวเข้ามาไอทำความสะอาดวัด มากวาดลานวัดเด้อจ้ะเด้อปะ มาซอยเดียวเราทำความสะอาดลานวัด พ่อใหญ่เบิร์ดแล้วก็เป็นตากล้องส่วนแม่ใหญ่ไก่ก็เป็นพนักงานเก็บกวาดทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วจะกว่างจะข้าวก็จะพากันขึ้นไปไหว้ค่ะ ผู้ใดที่ผ่านมา ทางจังหวัดสกลนครเฮาเนาะค่ะก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อเข้ามากราบมาไหว้หลวงปู่ท่าน หลวงปู่ท่านเพิ่นศักดิ์สิทธิ์หลายหลายตัว เฮาสองผัวเมียเนี่ยว่างเว้นจากการขายของกาสิเข้ามาตลอดนะคะแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสที่สิอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันแต่มื้อนี้ก็เลย ถือโทรศัพท์มานำแม่ก็เลยถือโอกาสมาพาพี่น้องชมวัดป่าสุทธาวาสของเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดสกลนครบ้านเราเลยค่ะ ตัวข้างในของไอ้วัดป่าสุทธาวาสนี่จะมีกกไม้หลายหลายจากพี่น้องร่มรื่นสงบสำหรับไผก็ตามที่แวะเวียนมากะห้ามพลาดเลยค่ะต้องได้มีโอกาสได้มากราบ กวาดจักหน่อยนะคะกวาดตรงลานนี้จักหน่อยเดี๋ยวสิพานขึ้นไปไหว้ข้างบนเลยนะคะ เดี๋ยวขอกวาดข้างหน้าแป๊บนึง พอดีช่วงนี้กะ ลมมันแห้งจ้ะ ทางขึ้น วัดก็เลยเปื้อนพี่น้องเลย นี่เนี่ยใบไม้หลายหลาย ใบไม้หลาย ตอนแรกก็ว่าวัน สิขึ้นไปไหว้ก็เลยเห็น ขี้เหงื่อมันหลาย ก็เลยเห็นไม้กวาดพอดีพอดี ก็กวาดสะดอก กวาดแล้วจะขึ้นไป มื้อนี้ก็มาแปะนะคะมื้อนี้ใส่โบงามงาม20 บาทแต่ว่าบ่ได้ซื้อจ้ะ แม่ใหญ่เอร้านเสริมสวยฟรีดอมเพิ่นให้ฟรี ก็เลยหมักหลายก็เลยใส่หัวไว้เลย พ่อใหญ่เบิร์ดก็เป็นอันบ่ได้ตัดผม ร้านพ่อใหญ่เบิร์ดร้านตัดผมก็อยู่ไอ้ ทางเข้าวัดป่าสุทธาวาสเด้อจ้ะร้านบ้านบาร์เบอร์ผู้ใดอยากหล่อก็ได้เชิญเด้อค่ะ สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครเฮาหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดทางร้านเฮาก็มีแจ่วบองขายนะคะแจ่วบองนี่จะมีทั้งแบบสุกและแบบดิบ เฮาสิขายในราคากระปุกละ20 บาทขายบ่แพงจ้ะ พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดถ้าอยากกินอยากซิมกะ สนใจก็สั่งได้เด้อตามเบอร์โทรศัพท์063 0638016840จ้ะแม่ยายไก่สิท่ารับโทรศัพท์ สำหรับร้านค้านะคะ ที่เพิ่นรับไปขายแบบเป็นแพ็คนะคะ12กระปุกหรือว่า1โหล เพิ่นก็ส่งให้ในราคาส่งเลยค่ะเด้อ รับไปขายต่อก็ได้ หมูแดดเดียวก็มีเฮาก็ทั้งขายส่งขายปลีกยามมื้อเช้าแม่นว่าเป็นผู้ใด ไอ้ตื่นใส่บาตรบ่ทันเนาะค่ะก็โทรมาก็ได้ ทางร้านเฮาก็สิจัดชุดใส่บาตรให้นะคะ แล้วแต่ว่าไอ้พี่น้องเพิ่นอยากได้ชุดในลักษณะแบบใด ทางร้านเฮาก็สิมีทั้ง อาหารอีสาน ส้มตำไก่ย่าง มีไว้บริการลูกค้าทุกคนนะคะ กะเว้ากันพอประมาณแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาวางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเฮาเดินขึ้นไปกวาดพระข้างบนนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยลงมากวาด เพิ่มนะคะ มาจ้าตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวกระซิบกวาดอีกเด้อจ้ะแต่ว่ากะพาพี่น้องขึ้นไปไหว้พระข้างบนก่อน มื้อนี้ลมมันแห้งจ้ะ ลมแห้งก็เลยใบไม้อยู่ทางขึ้นก็เลยหลาย แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมากวาดกัน ที่นี่เฮาก็ถือโอกาส มาตอบแทนวัดค่ะ โดยการมาทำความสะอาดวัดคือ จ้าฮอดแล้วจ้า ค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ทำมาทำการ กราบไหว้เพิ่นแล้วบัดนี้ก็คลิปนี้เฮาก็สิขอจบการพาพี่น้องเที่ยวเท่านี้เนาะค่ะเพราะว่าสิฟังไปกวาดลานวัดเนาะค่ะเนาะเอาไว้ฝากช่องเลยเด้อค่ะ เฮาก็มีช่องที่เฮาลงทาง YouTube ไว้ช่องเอง ช่องอย่างก็คือคนจะลืมแล้วพอตะเบิด ช่องอย่างก็คือช่องเฮา
ไทยสกลระเบอ
โอ้ ไทยสกลคนละเบอ <laughs> เว้าซิบเทื่อกับพี่ซิบเทื่อพี่น้องเอ๋ยก็ย้อนว่าบ่เคยเฮ็ดจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า คนไทยด้วยกันรักกันถ้าคนไทยไม่ช่วยเหลือกันแล้วคนที่ไหนนะคะจะมาช่วยเหลือเราเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ท้อที่แท้ไม่มีงานทำนะคะขอให้ลุกขึ้นมาสู้ค่ะสวัสดีค่ะ